ก็สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้อยู่กับนิกนะคะ
และลี่ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะจ๊ะ เราก็มาเล่น PG อีกแล้วนะคะ ก็อยู่กับGuardian of Ice and Fire นะคะ
Why
Fire นะจ๊ะผู้พิทักษ์แห่งไฟและน้ำแข็ง อ่ะ ยังไงดีเนาะ
เริ่มที่ 18เท่าเดิมเนี่ยแค่นี้ต่อจากยอ
เริ่มที่เท่าไหร่ดี 50แล้วกัน bet 50นะ
เบ็ด
เริ่มที่ bet 50แล้วก็อยู่ที่18นะจ๊ะ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นไง เดี๋ยวเข้าไปอ่านนิดนึงนะจ๊ะ
ไปดู อ๋อ
อันนี้แพงสุดนะ ของเป็นแบบหีบสมบัติ
สมบัติสมบัติเหรอ
อันนี้ลองมาเป็นเหมือน โถ
โถเงินเหรอ
ใส่เงินเหรอ เหรียญเหรอ
เออเหมือนโถใส่เหรียญ
เหรียญทองเหรอ
แล้วก็แม่เหล็กเหรอ
แล้วก็แบบ ไม่ใช่มันเป็นเหมือนเกือกม้าปะ
อ๋อเหรอไม่รู้เหมือนกัน
หรือเปล่า
โอ้โห
อ่ะ เราต้องได้ไวทั้งหมด
อืม
เท่าไหร่ 3-4 อัน อ่ะ เดี๋ยวลองเล่นดีกว่า
จะได้เห็นภาพ
ใช่ อ่ะ ไปเลย ก็อันนี้อย่าลืมนะคะ วันนี้เราอยู่กับ ut9win.com ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ
ut9win.com ค่ะ
คือสโปสมาชิกใหม่รับเครดิตฟรีทันที 300 บาทอยู่
มันโปรนะ ใช่ มีโบนัส100%สล็อตกีฬาช่วงนี้กีฬาก็มาแรงสล็อตก็คือแตกบ่อยมากนะคะช่วงนี้
ใช่ยูโรนะจ๊ะ ยูโรยูโร
แล้วก็มี free spin รายวันด้วยค่ะ อยากรู้อะไรพูด
ฝากเยอะก็มียิ่งมีโอกาสเยอะนะจ๊ะ
ใช่ฝากเยอะมีโอกาสสูงมากนะเพื่อนๆใครมีทุนก็ลองฝากเข้าไปเล่นดู แล้วก็มีโปรอื่นๆอีกเพื่อนๆลองคลิกลิงก์เข้าไปดูไปอ่านตามเงื่อนไขเขามี่ให้เลือกเยอะแยะ
ใช เดี๋ยวอะไรเอ่ยฮัลโหล
ยังไงเนี่ยทำไมมาดูเงียบๆอ่ะ
นั่นน่ะดิ อ่ะ จ้ะ เยอะขนาดนี้ 15 บาท แต่ฉันเป็น50
โหรวยแหละ
ไม่รู้จะเอาเงินมาทำอะไรหมดเลยเนี่ย
อืม
งงมาก อะไรเอ่ย
โอ้ยมันเงียบๆอ่ะ ถึงไม่ชอบเลขห้า
อ่ะ เดี๋ยวเราลองปรับเบ็ดลดลงไปก่อน ไล่ไปก่อน
ไล่ไปเรื่อย
เราไล่มันไป
ไล่เหมือนลูกสาว
ชิว
ชึบ
อ่ะอีนี่
ไปอ่ะ
ทีอย่างนี้
จ้ะ
อ่ะ
อืม แปลงปะเนี่ย แต่ก็ไม่หรอกแล้วอย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งว่าอ่ะ
เดี๋ยวเราดูก่อน
ดูไปก่อน
อ่ะ เดี๋ยวเรากดสักแป๊บหนึ่ง อ่ะ
อืม นี่กดไปเลยรัวๆลองดูเอ้ย
เฮ้ยอ่ะ
อ่ะ
100แม่ง เมื่อกี้50อะแต่แบบ
อืม
เลขมันดูแบบเฮ้ย
เออ อ๋อเครื่องกลางไม่ชอบหรือเปล่า
อ่ะ
อ่า
กูปรับตั้งนานแล้วที่ลุงเนี้ย
เออโอเคเอ้า
เอาเลิกเลยดีกว่า
อ๋อใช่ ได้กำไรมาเมื่อกี้400กว่าบาท
เออ
ขอโทษเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ผ่านหน้าไป อือหืออือหือผ่านหน้าไปอีกแล้ว
เมื่อกี้จะกับตา
อืม โอ้ยมันหมั่นเคี้ยว
เฮ้ยทำไมไม่ไปถึงอันข้างหลังอันเนี้ยถ้าไปถึงถ้าตรงนี้เป็นสีน้ำเงินนะ
เออ อืม
มโนไปก่อน
เราต้องคาดหวังว่าเราจะได้ไม่มีใครคิดว่าเล่นแล้วไม่ได้นะคะทุกคนต้องคาดหวังกันหมด
ใช่ ใช่ นี่ก็คิดตลอดเลยนะว่าเล่นได้ไอ้
เฮ้ย
อะ
แสดงว่าชอบร้อย
เออว่ะ
มาร้อยก็ฟาดเรียบ
ใช่สงสัยจะชอบร้อย
อืม
ชอบน่าจะ
ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ
ชอบเบ็ดร้อย
เออ
50กูท้อเลย
อืม
แต่เขาเพิ่งจ่ายมาเมื่อกี้ไง 1,800แล้วเอ้ยเอ้ยดอกนี้ดอกนี้
อื มอุ้ ย
เออ
อุ้ย
6อันเหมือน
หกอันเหมือน
เราได้อะไรเพิ่มไหม
แล้วอะไรอ่ะ แล้วไงอ่ะอ๋อย้ำเฉยๆโอ้ย
นึกว่าได้อะไรพิเศษ
นึกว่าตื่นเต้นนึกว่ามีอะไร
นึกว่าได้อะไรพิเศษเพิ่มขึ้นไม่มีจ้าฉันแค่บอกเฉยๆจ้าว่าได้6อันเหมือนกันนะจ้าเออแล้วยังไง
ฉันย้ำเธอเฉยๆโอเค อื ม
ถูก
แล้วยังไงต่อล่ะ
แล้วยังไงต่อ
เออแหมก็ตื่นเต้นใหญ่เลยนึกว่ามีอะไรอ๋อไม่ใช่
แล้วเราอุตส่าห์รอ
อืม
ไม่มีอะไร
อืมเมื่อกี้อุ้ยเมื่อกี้อุ้ย0.2 อืม
ก็แค่นั้นไงก็แค่นั้นไง
เออ
อ้าว
อันนี้ก็เริ่มกันแกล้งนะเออพี่เออเหมือนเมื่อกี้
เอาดูดิ 2อันน่ะ
เออ มาสองมาสองตลอดเลยจ้ะ
อ่ะ นางนี่ ค่ะแต่มันก็เหมือนมันจะมาแล้วนะเนี่ย
อืม ไหนเพื่อนๆช่วยลุ้นหน่อย ส่งเสียงได้นะคะเงียบเชียว <laughs> ส่งเสียงเชียร์หน่อยวู้ มาแน่นอน
อ่ะ
อ่ะ
ดูมันทำ
ดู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 มันทำ หรือเริ่มไม่ชอบร้อยอีกแล้วปะเนี่ยเงียบๆนะ
ไม่ค่ะต้องไล่ ตรงช่วงนี้มันไปก่อนเมื่อกี้มันได้มาหลายรอบมาหลายดอกติดกันแล้วแต่ว่า
อืม ใช่ ก็ให้เพิ่มอีกหน่อยนะ
เงียบๆแบบนี้อาจจะมาแบบฟรีเกมไง
อืม ไม่แน่ปุ๊บปั๊บรับโชคนะเพื่อนๆ เคยนอนอยู่เฉยๆก็เคยรับโชคเหมือนกัน
โชคอะไรโชคเลือก
ฉันเลือกฉันหนอ
เมียผู้ชายเขาจับได้หรอ
โอ้ยตายแล้วแม่คารี่ไม่เคยผิดลูกผิดเมียใครจริงๆ
แต่เขามาผิดลูกผิดเมียแอลลี่เอง
<laughs> อันนั้นไม่นับ บ้าบอบอพูดไปพูดมาเดี๋ยวนี้คนด่าแล้วนะ
เอาเหรออะไรไหมนะ เราเล่นนะคะอันนี้พูดเล่นกัน
อันนี้พูด
อ้าวเริ่มเงียบๆแล้วเดี๋ยว
เอ้า ว่าแต่เงียบเงียบจริงแบบว่าเรียบอะ
เดี๋ยว1 บาทเดี๋ยวก่อนอันนี้ก็เกินไปอ่ะสัก5แล้วกัน
โอเคอ่ะจ้ะ อืม มาดูอืม ก็อืม
เดี๋ยวไล่เบ็ดนิดนึงนะคะ
ค่อยๆค่อยๆไต่ระดับ
เพราะเมื่อกี้มัน ไอ้นี่ได้ไป2-3 ดอกติดแล้วเดี๋ยวก่อน
อืม
ลองไล่ไปนิดนึง
หรือไม่ชอบเลขห้าอีกแล้วบอกอ่ะยังไงสามเลขสาม
อ่ะเดี๋ยวพอ ปรับขึ้นไปก่อน
อืม
อาจจะเริ่มดีขึ้นแล้ว
อื ม อืมจ้ะ
ก็ดูเหมือนมีอะไรนะแต่ว่าก็ขาดทุนนะจ๊ะ
เออก็ยังไม่มีอะไรอยู่ดี <laughs> เหมือนอะไรที่เอ้ย
เอ้ยดอกนี้ เอาคูณ2เองเหรอ ได้ตั้งเยอะขนาดนั้นนะ
อ๋อ อ๋อ
เนี่ย
เออว่ะ อะไรของนางอะเพ
ไม่คูณ 3
ราะว่าไอเอออะไรของนางนางนับเป็นยังไง
แต่ก็3
เออเออก็โอเคโอเคโอเค
มึงจะเอาเท่าไหร่มันก็คงถามมามึงจะเอาเท่าไหร่
ยังให้ยังให้มาบ้าง
มึงจะเอากันเท่าไหร่
ก็เอาสัก100,000อะ
อยากได้สัก100,000ได้ปะ
อืมแจกแจกมาเหอะเอาหมดอะถ้าแจกอะ
นั่นน่ะดิ
ไม่
ได้เลยไม่ได้
ต้องถามหรอกขอเยอะๆไว้ก่อนใครจะขอน้อยๆอืม
ใช่ ก็เผื่อเขาจะได้ต่อเรา
อืม
สัก50,000ได้ไหมเอาอย่างเงี้ย
เออโอเคโอเคโอเคได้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 แจกมาเลย รอรับอยู่รอรับอยู่อ้าแขนรอรับอยู่
คืองงมากอะไร
นี่อ้าปากรอแล้วนะปกติชิน
บ่อย
<laughs> ชินอะไรที่ใช้ปากนะคะอ้าปากรอรับ
เนาะ เช่นกิน อะไรอย่างนี้นะไม่ได้พูดถึงเรื่องอะไรแบบนั้นนะ
ใช่ ไม่กินนั่นแหละค่ะ
ปลอม
กินตับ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 
ดูดิมันมามัน free spin มันก็เหมือนจะมาคืออยากเห็นขอดู
มาแกล้งอ่ะเหมือนมาแกล้งอ่ะ
free spin หน่อยจ้า
อืม อืมไม่ต้องขอดูก็ได้อยากให้ก็ให้มาแล้วกัน แล้วแต่จะปราณี
จะเอาเดี๋ยวนี้จะเอาเดี๋ยวนี้
อืมงอนมันไม่ได้ด้วยไอเกมพวกนี้เอาใจมันไม่ถูก
เอามาเดี๋ยวนี้ขอ free spin หน่อยจ้าจุก
อืม
สรุปโดนชกปากจุกเลย
ไม่ได้
ตุยท้องมาอย่างเงี้ยนะ
ปกติก็จุกบ่อยอยู่แล้วนะ จุกจุกอักอักจุก
โดนตุยท้อง ไม่ใช่แล้วนั่นนะ แปลกๆอ่ะเงียบ
เออยังไงเนี่ยเออเงียบอีกแล้ว
อ่ะเฮ้ยดอกนี้ดอกนี้
อ๋ออุ้ย อืม อ่ะ
วนอยู่เนี่ย
วนอยู่อย่างเงี้ยขึ้นสองลง <laughs> ลงสาม
เดินหน้าสามหลังสองสุด
เออ ก็ถ้ามาปังๆให้ก็จะจบนะแต่นางไม่ยังไม่ให้สักที
ๆงง คือมันยัง มันยังจืดๆ
อืม ยัง
แต่คิดว่าใกล้แล้วนะวาย
อืม
เดา
ชีวิตเราต้อง
เพราะว่าไม่เคยเล่นเกมนี้เหมือนกัน
คิดไว้ก่อน อืม ก็ต้องมาให้บ้างแหละอะไรเงี้ย400เลยไหม
เฮ้ย เตงเริ่มแปลกๆกับเขาแล้วนะ
งานถือชอบ400 200
ใจเย็นอย่าเพิ่ง
300ชอบเท่าไหร่บอกมาเราคุยกันได้ตรงนี้
พูดสิพูด
เออ
ถ้าตอบตอนนี้ก็วิ่งก่อนนะ
ถ้าตอบ <laughs> โอ้ยคือตัวใครตัวมันเลยนะคะเพื่อน
<laughs> ก็คลิปนี้ก็จะเป็นไวรัลทันที
ๆใช่เอ้ยอะไรวะแปลกๆอ่ะ
ผีสล็อตหรอก
อืม ไม่เราหลอน <laughs> หลอนพอมันเนี่ย
โอ้ย พอจริงๆพอมาฟังก็คือไม่มีนะ
อืม โอ้ยเมื่อกี้มันเอง
อะไรวะเนี่ย
อืม ทำไมมันเงียบอย่างนี้นะ
อ่ะเดี๋ยวนะ อ่ะเดี๋ยวเราขอไปเร็วๆนิดนึงนะคะเพื่อนแป๊บนึงเราไล่ก่อน เราไล่ก็คือ ออกไปเดินแล้วนะตอนเนี้ย
อืม
ไปเดินไปสภา
อืม
ออกไปไล่ เดี๋ยวไล่ไปก่อน เดี๋ยวไล่ไปก่อนนะจ๊ะ สักนิดนึงนะจ๊ะ กูว่าแม่เริ่มไม่ดีแล้วเดี๋ยว
โอ้ยยังไงเนี่ยงง
อ่ะ
หรือยังไงชอบสีลองสูงๆไปเลย
เดี๋ยวดีไล่ bet ก่อน
อืม ลายลายลาย
ไล่ไม่ใช่ไล่ลายไล่ลายมันทิ้งไปก่อนเลย
แรกมันเป็นอะไร cheer cheer อันนี้ผีเข้าเลย โอ๊
โอ๊ย
ยไอ โอ๊ย
3 บาทอะ
กวนประสาทปะเนี่ย
3 บาทอะพี่ว่าแหละเพราะว่ามันเงียบๆแต่ว่า
เออ
เออเหอะมึงเอาเฮียอะไรก็ <laughs> 3 บาท ไอ้บ้า
ทำไมใจร้ายจังอ่ะ โอ้โห1.5
บวก1 free spin อีก bet 3 บาทกับ
อืม
bet 3 บาท ตอนนี้เราบวกอยู่ที่2 ล้าน 25 2 ล้าน 2 2 แสน 25 สอง
โอ้ อันนั้นคือเป็นมโนในความฝัน
ใช่
มโนจิต
ตอนนี้ 3 ล้านแล้วครับผม
โอ้ยไปต่อกันที่4 ล้านเลยนะคะเนี่ยครับหมายเลข 58
เอ้ย <laughs>
5 ล้านค่ะ แต่เขาครั้งที่หนึ่งค่ะ
โอ้ย
รวยแน่
เฮ้ย เรามาที่6 ล้านแล้วค่ะ6 ล้านแล้ว6 ล้านบา
โอ้ my god <laughs>
ท กู เครียดแล้ว
อ๋อได้เข้าตอนเบส3 บาทอ่ะคิดดูดิเพื่อน
แต่ก็ไม่น่าเสียใจเท่าไหร่นะ เพราะว่าแบบได้6 บาทอะ คือแบบได้6 บาทอะน้อง คือก็แค่เท่าหนึ่งถ้าสมมติ100ใช่ปะก็ได้แค่200
ๆอืม อ๋อโอเคโอเคหนูคิดเลขไม่ทัน
คิดง่ายๆ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราเพิ่มกลับไปเพิ่ม bet กัน อ่ะ200เลยแม่งเลย <laughs>
อืมลองเพิ่มอ่ะ
อ่ะ กริบ สุด
อืม
ฤทธิ์
ไม่ไม่แน่ไม่แน่ไม่อยากชีวิตต้องมีความหวัง
อ่ะ เออ มาขอ free spin ดีๆหน่อยจ้า
เฮ้ย ผ่านหน้าไปเมื่อกี้โอเคไม่ต้องหนุนแบบแบ่งคีบเมื่อกี้หนุนแบ่งเออด้วยอุ้ย
อืม อ่า
อ่ะมาหลอกอีกชัวร์เอาจริงๆปะจะให้อะไรสองสามรอบติด
เออ อืม
ไม่มีทางแกลงแกลงแน่นอน
ปลอมมาก
อืม ไม่รู้นะคะเพื่อนๆนี่เราอยู่กับ
UT9 Win นะคะ
ut9win.com
ก็แล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะ โปรโมชั่นดีๆฝากไว้ด้วยนะคะ
ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆนะคะรับเครดิตฟรี 300เลยนะคะสมาชิกใหม
ใช่ สมาชิกใหม่นะคะอันนี้โปรสำหรับสมาชิกใหม่ส่วนสมาชิกเก่านะ
่ อืม
อย่าลืมนะคะว่ามีโบนัส 100%สล็อตกีฬานะจ๊ะ
นะ
ตอนนี้สำหรับยูโรนะ โอ๊ย bet 200 bet 200จ้ะ
โอเค โอเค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 มี free spin รายวันนี้นะคะคลิกลิงก์ข้างล่างไปดูเลยนี้ตอนนี้มาลุ้นต่อกัน
ดีแล้ว เนี่ยเราก็มาลุ้น free spin กับเราด้วยนะจ๊ะ
อื
ตอนนี้
ม
ยังไง
โอ้ ยมันหวาดเสียวมันหวาดอ่ะ
เกลือไปหนึ่งเอ้ยมา
โอเคโอเคโอเคอ่ะ อืม อุ้ย
แล้วยังไง
อืม งั้นก็นี่เบ็ดตั้ง200รู้ยัง
กูท้อเลย
โอ้ ยนี่ก็เบ็ด200นะ
กูท้อเลย
อืม นี่ตอนที่กดเองข้างนอกนี่ได้อยู่ป่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค
เอ้ยดอกนี้แหละมึงเจอเอ้ย เอ้ย เขายังชั่ว
อืม
แฮ่
โอเคขึ้นมาหน่อย
ค่อยดูรู้สึกว่าเป็นแบบ free spin เฮ้ยบวกหนึ่งปะ
เออ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เออเลิศอ่ะ
เออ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 มันบวกก็มาให้หน่อยอ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะอ๋ออ่ะอ่ะ ก็อย่าลืมนะคะนี่เพื่อนๆถ้าเกิดใครอยากมาเล่นตามนะนี่คือค่าย PG นะคะอยู่กับ เกมอะไรนะ
อืม มาให้อย่างนี้ก็ไม่ได้เออชื่อมันยาวอ่ะภาษาอังกฤษด้วยหนูจำไม่ได้เหมือนกัน
อ้าว จบแล้วเหรอ ชื่ออะไรวะ
เออ เออ
ชื่อ
อืม
something
ไฟอะไรสักอย่างลงท้าย ด้วยไฟอะค่ะ
Fire and Ice อะไรสักอย่างนะ
ใช่ใช่อ่ะเพื่อน
ก็นั่นนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากลองมาเล่นดูบ้างก็ นะคะอย่าลืมค่าย PG ผู้พิทักษ์แห่งไฟ่และน้ำแข็งนะจ๊ะ
ๆใช ใช่
อยู่ในปาร์ตี้ร้อนแรงของไฟ
แบบว่า เหมือนไฟอะ <laughs> เฮ้ยเราเริ่มเมื่อกี้เราเริ่มที่
<laughs>
อุ้ยอ่ะ
เอา
มันเคี้ยวมันเคี้ยว
คือเมื่อกี้ถ้ามันขึ้นไปได้อีกหน่อยหนึ่งคือมันก็จะดีแล้วนะ
เออใช่มันไม่ยอมขึ้นไปให้นะสามรอบสุดท้ายมันปิ้วไปเลย
แต่ก็ยังดีกว่าเหรอกว่าอีรอบ 3 บาทอะ3
เออ
บาทนี่เกลือสุด่ๆงง
ใช
เฮ้ย เริ่มแปลก
อ่ะอาจจะไม่ชอบเลย
ๆอ้าวเดี๋ยวดีจะยินดี
เฮ้ยอ่ะ โอเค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  ไม่ด่าเลยอ่ะเขาด่าไม่ได้เลย
เขาบอกว่ากูเพิ่งให้เข้าไปในฟรีเกมมึงไม่อยากจะเรื่องเยอะอะไรเงี้ยทำไง
<laughs> หรือชอบ400โอ้ว้าว
<laughs> เนี่ยไม่เคยแผ่ว
ไม่ไม่แผ่วเราชีวิตเราแบบว่ายังลงด้วยความสู้ไม่ห้ามเราต้องใส่ใส่ให้ยับ
น้อง ไม่เคยห้ามกันเลย
เออ
เฮ้ยอยากได้ แบบ เดี๋ยว อ่ะใจเย็นก่อนนะ
อืมกดลดไม่ได้เลย
5 บาทก่อน
อืม
อ่ะแปลกๆขึ้นมานิดนึง
อ่ะ
อีนี่
<laughs> อะไรของมันวันนี้
กวนตีนอ่ะ
อืม
อ่ะ ไป
เฮ้ย
อะไร
ถ้าได้เข้าฟรีตอน5 บาทอีกทีก็คือเครื่องนะมีเครื่อง
<laughs> เออ
เครื่องนางเหมือนกันนะเอาใจนางไม่ถูกเด้อ
เดี๋ยวรอดูก่อน
อืม ดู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 
โหดีนะ กด5 บาท
อืม โหถ้ากด200คือร้องไห้แล้วอ่ะจ้าพี่จ๋า
อ่ะอันนี้ลองปรับขึ้นมานิดนึงมันเงียบมาสักพักหนึ่งแล้วนะน่าจะ
โอ้
อ่ะเฮียก็ยังเงียบต่อไป
เดี๋ยวอย่างนี้ใช่
มึงก็เกินไปนะบางที
มันจะเงียบเกินไปไหมเธอ
เออ อะไรวะ
เธอจะเอายังไงกับฉัน หรือไม่ชอบ200แหละเอาไง เอาไงชอบอะไรบอกมาคุยกันได้
ไม่ชอบอะไรเลย
เฮ้ยอันนี้ก็แกงแรงไปเมื่อกี้ก็เพิ่งให้มาให้อย่างนี้ยังไงนะโอ้
คือเงียบมากอันนี้เงียบเกินเดี๋ยวนะ
อืม
คือขอเป็นลายที่มันได้เยอะกว่านี้ได้ป่าวะ
ขอปังๆอ่ะปังแบบปังๆหน่อยนะ ให้เหมือนจิมมดอ่ะ
โอ้โห โอ้โห จ้ะแต่เบ็ด200นะจ๊ะ ให้ไปเลยจ้ะ100จ้ะ
ทุนได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
อ่ะเดี๋ยวกลับไปเบ็ด500 เดี๋ยวนะก็คือถ้าเกิด
เอาใจนางไม่ถูกอ่ะ
ใช่อันนี้ก็คือฝากเพื่อนๆด้วยถ้าเกิดว่าแบบมันเงียบๆนานอ่ะใช่ก็ต้องลดเบ็ดนะ
ก็ลด ลดเพิ่มเพิ่ม
แล้วก็ค่อยๆเอ๊ะเมื่อกี้มันเห็น2อันป่ะ
มันเห็นแบบเหมือนกันแต่มันเร็วเกิน
เดี๋ยว
ก็รัวๆนะคะเพราะว่าตอนนี้มันเงียบๆอืม
รอแบบ พอมันเริ่มได้อะไรนิดหน่อยอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวค่อยเพิ่ม อาจจะเริ่มมา ไม่
อ่า
<laughs>
หลอกเก่งอันนี้หลอกเก่ง เกมอะหลอกเก่งมาก
หลอกกว่านี้ก็ผีแล้วนะ นี่หลอกเก่งกว่าผีกันเนี่ยดูดิ โอ้ยเกินไปปะ
โอ้ ย อันนี้ใจร้ายมากเอ้ย
เฮ้ย 2 ปีเอ้ย2
เออมาเริ่มมาสองละ
เกือบเข้าละไม่เกินไปปะ
400เลย
น้องใจเย็น เงินมีอยู่ 9,000 พูดเหมือนมีเงินอยู่100,000
ชีวิตดำรงด้วยการแบบโอ้ยสุ่มเสี่ยงสุ่มเสี่ยง
แต่เราต้องค่อยๆปั้น
อืม
เออ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้
ผ่านไปต่อหน้าเมื่อกี้
ย เอ้ย ได้อีกรอบหนึ่ง
เฮ้ย
ขอ4ตัวเลยไอสัตว์ไม่ได้
อืม อ่า
มันบอกมึงอย่าโลภให้มันมากกินนังนี่
ขอสวยๆเลยนะ
อ่ะขอด อกนี้ขอจึ้ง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 หน่อย
อืม
จึ้งไม่ล่า เปิดตัวได้ดี
อืม
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี อ่ะ
อืม
เฮ้ยคูณ5อ๋อถ้าเกิดได้ทั้งข้างบนข้างล่างก็คือมันจะคูณเพิ่มไป
อ๋อ สองช่องไปเลยจ้า
เฮ้ยคืออ๋อมันต้องได้เหมือนแบบได้ทั้งคู่
อ๋อได้สองช่องอืม
ได้อะไรก็ได้แต่คือต้องได้ทั้งคู่
อืมมาสองช่องหน่อย อืม คูณมาไปตั้งเยอะ
อีเหี้ย 50
รวยแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โห900
อืม โอ้โหน่าจะมาช่องบนด้วย ผสมไปเลยแม่โอ้โหแล้วข้างบนก็
โอ้โห ไม่มาวะข้างบนอะ
เออ
ขอแบบมาแบบดอกจึ้งๆหน่อย
เออมาทั้งบนล่างหน่อยขอบนล่างเลย
ตอนนี้เป็นหวยใต้ดินแล้วเนี่ยพี่หาย
อืม <laughs> ขอบนล่างขอบนล่าง
บนล่าง คือข้างบ้านนึกว่าแบบว่าไอ้นี่แล้วอะ เอ้ยมันเล่นหวยเหรอวะ
เออขอบนล่างก็ไม่ให้
ดูมันทำ
โอ้
แล้วแบบไม่บวกมาฟรีอ่ะ
เออ
โอ้ ท้อแท้
อืม ขอแบบบนล่างก็ไม่ให้โอ้ใจร้าย
อ่ะ กลับมา13,000ก็ยังดี เดี๋ยวเรา รันมันไปนิดนึงก่อน เพราะว่าหลังจากฟรีเกมน่าจะแบบไม่ค่อยมีอะไร
อืมใช่บอกเขาให้แล้วแจกแล้วแจกแล้วแจกแล้วก็ไม่ให้เพิ่มเลย
เพราะว่าเมื่อกี้ก็ไม่มีอะไร2 รอบ
งก งก เพี้ยวเหมือนกันนะเราอะ เกมอะ
โอ้โห
โอ้ แล้วมาตอนเบ็ด <laughs> โอ้รวยเลยจ้าเลยอันสิ
นี่ถ้าแทง50นี่ได้เป็นพันแล้ว 20
อืม
limit
เฮ้ย ทำไมถึงทำร้าย
แอบท้อเล็กน้อย ถึงปานกลาง
อืม
อ่ะ อุ๊ย
อืม
เมื่อกี้กำลังจะปรับ bet เนี้ย
วิง
อ่ะ แต่มันก็เหมือนจะมาเรื่อยๆแต่ว่า
อืม
อ่ะ
อืม อ่ะ อืม โอ้ว้าวเลยแหละ
อ่ะ
อย่างเงี้ยไม่มาเมื่อกี้
ยังไงเตง
โอ๊ย
ขออยากได้แบบ หีบสมบัติอะ
โอ้ไม่ยังแบบว่ายังไม่ได้ปะหรือว่า ไอ้เมื่อกี้ข้างบนก็ขีดมาตั้งเยอะแต่ไม่มีอะไรให้ได้กับหีบเลย
เออคือมันแบบเนี้ย
ในฟรีอ่ะ มันแบบนะ
คือมันทำ
ยืน
100 100คือกูเบท200จ้า
วัน เออให้มาสัก250ยังไม่โกรธเลยว่าอย่างน้อยได้กำไร50
ใช่
บาท
200พอดียังไม่กูอ้าวเข้าเฉย
เออเอ้า
ดีนะปรับเบ็ดขึ้นมาพอดี
โอ้ โอเค ถ้าเมื่อกี้5 บาทก็คือโกรธอีกรอบ
กอดกอด
อืม อืม
แต่เดี๋ยวนะ
อืม อืม
นี่คืออะไรเอ่ย
โอ้
คืออะไรเอ่ย
ยเมื่อกี้
อ่ะเออมึงดอกนี้แหละ
เออโอเคโอเคโอเค
เอ้ย ดอกนี้แหละฟื้นเลย
โอเค
ฟื้นเลย ฟื้นเลย
โอเค
ฟื้นเลย เยี่ยม
โอเค
เยี่ยม
อืม
เออไอ้เหี้ยโล่ง
เออโอเค
โล่งเลยเพื่อนๆโอ๊ย
เออ อืม
เออไอ้เหี้ยต้องหนีสิวะ
เออ มันต้องมาแบบนี้
เออมันถึงจะได้รู้สึกว่าแบบ
อุ้ยได้ฟรีเพิ่มอีกหนึ่ง
มันรู้สึกแบบว่า
เพื่อนเออมันคือฟรีเกมจริงๆเพราะกดมาเนิ่นนานนะคะเพื่อนๆอุ้ยแล้ววายข้างบน
เออค่อยเข้าแบบ free game หน่อย เออ แล้ว เราอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยถ้ามึงได้ 2 อันนะ
ไม่ให้หวะ เหมือนเคี้ยวเหมือนเคี้ยว
เริ่มสิครับ
โอ้ยได้เพิ่มโอ้
สวย ได้เพิ่มอีก1 ฟรีนะเพื่อนๆ1หมุน
โอเคได้เพิ่ม
ขอหน่อยได้เพิ่มอีก
อุ้ยได้เพิ่มอีก มาหน่อย
ขออีกหน่อย อ่ะ
อืม
อ่ะ
โอเค
โอเค
อุ้ยได้สวยสวย
แต่แค่นี้ก็สวยเก๋กิ๊บเก๋ยูเรกามาก
เราเริ่มที่ 18 นี่เราจบที่เท่าไหร่เนี่ยสวยแล้วอุ้ย35 ได้กำไรเลย
35 โอ้โห อันนี้เราเริ่มที่ไหนนะ 18 18 เราได้กำไร
18ค่ะ เออ
หมื่น หมื่นหมื่นหมื่นสามหมื่นสามเอ้ย
เหมือน หมื่นหนึ่งแปด <laughs> คิดเรียกไม่ทันจ้ะ
เดี๋ยว น้องอย่าอื่มดิ เพราะพออื่มปุ๊บพี่งงเลยอะตอนแรกปกติเป็นคนคิดเลขเร็วมากเลยนะเดี๋ยวนะ
โอ
35,000
หนึ่งหมื่น17,000
17,000เหรอ
ใช่ค่ะ17,000 35 ลบหนึ่งหนึ่งแปดห้าว่า 17,000
17,000เราได้กำไร 17,000 นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คืออย่าลืมนะคะว่าอยู่กับค่าย PG ใครอยากลองมาเล่นโหก็ลองมาได้นะอันนี้ก็สนุกดีนะอันนี้ตอนแรกก็นึกว่าจะเกลือแล้วแบบว่า
ค่ะ ใช่ ใช่ แล้วก็ลองกับ ut9win.com ก็ได้นะค่ะ
แปลกๆแปลกๆใช เพราะว่ามีโปรสล็อต 100% ถ้าเพื่อนๆแบบ
มันตัว
อ่ะฝากมาสัก 5,000 ก็ได้ไปเลย 10,000 บาท
อืม
เฮ้ย เราก็สามารถเอาไปลุ้นแบบ
ใช่
เล่น bet สูงๆได้เลยนะเพื่อนๆใช่
ใช่หรือซื้อ free spin เกมอื่นก็ได้ที่เพื่อนๆอยากไปลองเล่นดู
ก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับ ut9win.com นะคะ
ค่ะ win.com ค่ะ
ก็เราก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
แล้วก็ อย่าลืมฝากเพจ
มูฟด้วย
Facebook ไว้ด้วย เพราะว่าข่าวสารอะไรต่างๆ เราก็จะอัปเดตในนั้นนะคะ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะ แล้วก็ยังไงวันนี้แล้วพวกเราไปก่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ